สี่ราศีลางสังหรณ์แม่นยำ ถูกรางวัล เสี่ยงโชคได้แบบไม่คาดฝัน ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ สี่ราศีปุ๊บปั๊บรับโชค ดวงดีมีโชคลาภ การเงินเป็นไปได้ดี มีโอกาสเสี่ยงดวงและมีความสำเร็จ ได้แก่ ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสาม เมษายน ชาวราศีมีน มีโอกาสถูกรางวัลแบบไม่คาดฝัน แต่ถ้ามีปุ๊บระวังทุกขลาภ ได้มาปุ๊บนำไปทำบุญทันที และดวงความรักให้ใจเย็นๆ คนที่โสดจะมาแบบราหู แป๊บเดียวแล้วไป หรือมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นเราอยู่ หรือใครที่ยังโสดให้ใช้เวลาให้นานขึ้น ตรวจสอบให้รอบคอบ ราศีธนูผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคม ชาวราศีธนู จังหวะดวงมีความแรงเกิดขึ้น อย่าตกใจกับความแรง แรงในด้านบวกจะดี มีโชคโอกาส ได้เงินได้โชคลาภถือว่าแรง ให้เชื่อในความสังหรณ์ของตัวเอง เป็นความฝันแม่น มีโอกาสมีความสำเร็จ มีการเงินที่ดี เตือนนิดนึง ระวังทุกขลาภ เงินได้มาไว หรือเงินร้อน โรคภัยไข้เจ็บ กระดูกหกล้ม หรือรายจ่ายที่ไม่ควรจ่าย ต้องเตรียมสำรองเงินส่วนนี้ไว้ด้วย ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน ชาวราศีสิงห์มาแรงสุดในเรื่องการเงิน มีโอกาส มีรายได้หลายทาง มีเงินมีโอกาสได้เป็นกอบเป็นกำ เงินหรือรายได้พิเศษ ทยอยเข้ามาพร้อมกัน หรือแม้กระทั่งโชคลาภ หรือใครชอบลงทุน ชอบลุ้นอะไรที่เสี่ยงๆ ราศีสิงห์เป็นราศีที่จะได้รับข่าวดีเข้ามา ใครที่กังวลเรื่องปัญหา หรือที่เคยติดขัดก่อนหน้านี้ จะได้รับการแก้ไขคลี่คลาย เป็นราศีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ชาวราศีพิจิก มีข่าวดีเรื่องดวงอย่างต่อเนื่อง เรื่องงานเน้นเรื่องความสบายใจในการทำงานที่มากขึ้น ดวงดาวคลี่คลายปลอดโปร่ง ถ้าคุณเจอกับความเครียด ความกดดันมาก่อนหน้านี้ ปัญหาต่างๆจะคลี่คลายไปในทางที่ดีในเดือนนี้ การเงิน เอาใจใส่นักลงทุน หรือความเสี่ยง ดวงดาวโชคลาภมีให้ลุ้นในเดือนนี้ มีโอกาสได้รับเงินปันผลหรือส่วนแบ่งที่เข้ามา เคล็ดลับเสริมดวงการเงิน หนึ่ง การทำบุญ หากคุณต้องการเน้นเสริมดวงชะตาด้านการเงินแบบเน้น แนะนำให้คุณทำบุญที่วัดริมน้ำ หรือทำบุญเกี่ยวกับน้ำ อานิสงส์จะพัดพาโชคลาภเงินทองเข้ามาสู่ชีวิตคุณไม่ขาดสาย เปรียบเสมือนสายน้ำนั่นเอง สอง การเสริมฮวงจุ้ยโชคลาภ ถ้าจะให้ดวงโชคลาภปังขึ้น สอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แนะนำให้คุณหาต้นไม้มงคลมาวางไว้บนโต๊ะทำงาน บอกเลยว่าดีมากๆ โดยเฉพาะต้นไม้ตระกูลกวัก อันนี้ถือว่าดี เพราะจะเป็นการเสริมดวงเรื่องเงินเงินทองทองโดยตรง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ